โอ้ ใช่ดิ แดกกันวุ่นวาย แดกกันวุ่นวาย เยอะ
เอง
เยอะ
ไม่ได้ตัว
มาแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยนวลจันทร์นะคลองหนองยาวนะครับ ฝั่งอนามัยนะหูกว่าจะได้ตัวนะกินไปสองทีแล้วนะของผม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็มาตกปลาอยู่ที่คลองหนองยาวนะแต่ วันนี้นะผมไม่ได้มาจุดเดิมเนาะที่ผมตกส่วนมากผมจะตกอีกฝั่งนึงนะครับผมก็จะมาตกอยู่ฝั่งที่มีอนามัยนะครับ ก็มาลองดูพี่ชายผมมาได้นวลจันทร์ไปไซส์สองโลกว่านะครับเกือบสามโลนะเราจะมาตามหาบ้างนะแต่ก็แอบลง ศูนย์จุดห้า เอาไว้หาปลาหมอตะกับคันหนึ่งนะครับ เอาไว้เผื่อมันผิดคิวนะอยากได้จริงๆนะอยากเอาไปเผานะมันอร่อยมากนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าสมมุติว่ามีการพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะพอดีว่าเพิ่งทำฟันมานะมันก็อาจจะ เจ็บอยู่นะก็เลยจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันสำหรับวันนี้จะมีอะไรเข้ามากินเบ็ดเราบ้างนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับไปตกปลากันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับลุยลุยลุยหมันหมัน ไม่โดนเฉยท่านผู้ชม กดขนาดนั้น
กินแม่งอยู่คันเดียว มีไซส์ไหม
เออ
กินแม่งอยู่คันเดียว เรื่องหาอะไรอะไรดูเอาไปหาตีลงน้ำแล้วหน่อย
เอาแต่ตะเพียน
ใหญ่ๆหน่อยสิ
อืม
ครึ่งโลสิ
อืม ขอดูหน้าหน่อยสิ
ตัวเลย ใหญ่ขึ้น
ตะเพียน
ใหญ่ขึ้น
โอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มใหญ่ขึ้นละ
ออฟจากตอน
ตะเพียน นี่ครับมาแล้วนะท่านผู้ชม ปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ประมาณสัก สองสามขีดนะ <laughs> ตัวนี้ แล้วก็ถือว่า ไม่แห้วนะแล้วผมตัวที่สองนะตอนแรกได้ตะเพียนเล็กไปอันนี้ได้ตะเพียนไซส์ ดีขึ้นมาหน่อยนะ แดดไม่มีเลยนะวันนี้นะครับ นี่ก็เที่ยงแล้วนะจะจะบ่ายแล้วมั้งครับ ตามหากันต่อไปนะสัตว์ใหญ่ยังไม่เจอ
แม่งกินอยู่คันเดียวยี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยกดว่ะกดว่ะ เฮ้ยเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาเยอะให้ไปหันหัวแล้ว เลยสึกแดกเบ็ดศูนย์จุดห้า
ไปนู่นแล้วนะ
ใต้ยกคันให้หน่อย
มันไปนู่นแล้วน่ะ
เออ
ไหนบ้างวะเนี่ยหมดเลย
หมดเลยหมดเลย อ่า
นี่อ่ะเดี๋ยว มึงข้ามไปก่อน หนึ่งแล้วหนึ่ง
คันนี้ หลุดคันนี้หลุดแล้วเออ
หนึ่งแล้วสอง
ไปหมดแล้วปล่อยหมดละ นายกคันนี้
นี่ นี่ด้วยนี่
เออ หมดเลยหมดเลยโอเค
เหี้ยมันเอาเอง
มันเอาเอ็นไปคันหนึ่งว่ะ
เออเนี่ยมันเอาไปแล้วเนี่ยคันนึงช่างมันให้มันไปเนี่ย หวยมันเอาของมึงไปด้วยเนี่ยคันนึงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เออ โหรวบหมดเลยว่ะ
เออพันหมดเลยช่างมัน
โอ้ยพันว่ะ
ช่างมัน
แม่งเอ้ยพันตรงนี้ดิ
เออนั่นน่ะดิเอาเข้าไม่ได้แล้วทีเนี้ยมึงมึงก็เหยียบ
เดี๋ยว
ตัดพันเอ็นมึงด้วยเนี่ยสอง
เออ
เอ็นกูด้วยเนี่ยคันนึง โดน
เดี๋ยวมึงจับไว้เดี๋ยวกูสาวละกูต้องใช้
จริงแม่งไม่เข้า
สเต็ป เฮ้ยปลาอยู่ไหนวะ
เส้นไหนไม่รู้อ่ะ
เออเออมึงมึงปล่อยไว้นะเออมึงมึงมึงไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนมึงคอยปล่อยถือคันไว้ กูใช้สเต็ป มือเอา
อยู่นู่นใช่ไหม
เออ
ปลายังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่ เอาที่ช้อนไว้เลย เออเคลียร์สายเคลียร์สายค่อยเคลียร์สายไป
โอ้โหไอ้สัตว์มาขึ้นเอาที่ตักมาสิ
อุ้ยอะไรวะยี่สก
ปลายี่สกก็ดิ สัตว์ตัวนิดนึง
เอ้ย มืออ่ะนี่นี่นี่ เยอะได้มือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเบ็ดจะตกไม่ได้ เอามือเยอะ
ใจเย็น
เอ้ย
มึงดูแกะยาวที่สัตว์
โมโห
เว้ย
เฮ้ย
เว้ยมันมันมันไม่ได้วิ่งแนวยาวมันวิ่งแนวกลางอ่ะมันก็เลยพันหมดอ่ะ
หมด เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
เอ้าหลุดเลย
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
หลุดเลย
อยู่ปะเนี่ย
หลุดแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ย เย็ดแม่
โอ้โห ตาไปแล้วตาไปแล้ว
อันหนูก็ได้กำลังจะนอนกำลังจะนอนเลย
อืม
งีบไปสักพักแล้ว
เป็นไงตีถึงหลุมทีเดียวโดนเลย
อย่าอย่าอย่าให้มันพันอย่าให้มันเข้ามาพันอีก
ไปนู่นแล้ว
ไปไหนล่ะ
มาน้องคุณมาถ่ายให้พี่หน่อยก็ได้ จับไว้ดูไว้เออถ้ามันดับไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเข้านี่นะมึง อย่าให้มันเข้านี่นะมึง
เว้ยเหมือนมันจะเข้านี่เลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ฝืนหน่อยฝืนหน่อยฝืนหน่อยอย่าให้มันเข้าเฮียอย่าให้มันเข้าไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้ต้า เหี้ย
โว้ยเอ้ยมันเข้าถังไปแล้วว่ะ
เฮ้ย ไอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
ยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่ เฮ้ยปิดเบรกนะปิดเบรกนะ
มันลากมาแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่เข้าเฮ้ยมันเป็นเชือกอยู่ยังได้อยู่
โอ้ติดถัง
ยังได้อยู่ โอ้ ใช่ดิ อะไรครับเนี่ย ได้อยู่ ไม่น่าจะใหญ่มากเท่าไหร่ แดกกันวุ่นวาย แดกกันวุ่นวาย เย้ยเออมีไซส์มีไซส์ คันใหญ่ด้วย
ใจเย็นใจเย็น ปล่อยมัน อยู่ตรงนี้แล้วปล่อยมัน อีอยากกินของกูโคตรแรง
เย้ย
ไม่ได้ตัว
ตัวนี้ไม่ใหญ่ประมาณโลน
เออได้อยู่ อย่างน้อยก็มึงดูดิโอกาสกินมันเยอะมากนะ นวลจันทร์ว่ะ
ใช่เหรอ กินเบ็ดเบอร์สามด้วยมึง ไม่รอด
นวลจันทร์หน่อย มันมันกินไม่ระแวงเนี่ยมันกินต่อต่อต่อเลยเนี่ย
พอแดดมามึงดูดิแม่งเอาไม่หยุดอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยตัวนั้นขึ้นอย่างนี้เลยมันไม่ยอมอ่ะรอมันกัน
เอาขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยเออดึงขึ้นมา
ปล่อยมึงปล่อยหย่อนหย่อนก่อนมึงปล่อยหย่อนหย่อนก่อน
ดึงไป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 มาแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยนวลจันทร์นะคลองหนองยาวนะครับ ฝั่งอนามัยนะหูกว่าจะได้ตัวนะกินไปสองทีแล้วนะของผมทีนึงของ พี่ชายผมทีนึงนะไม่ได้ตัวเลยนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะสองตัวนั้นนะมีตัวน้อยนะครับกินถูกคันพอดีกินเบ็ดชินุเบอร์สามนะได้ตัวเลยนะหืมดูดิ โอ้ชิปกระจุยนะเอาจนได้นะโหวันนี้คือแบบยากมากจริงๆนะคือตั้งแต่เช้านะไม่มีแดดเลยนะพอเริ่มมีแดดปลาก็เริ่มกินกินโหเดี๋ยวรอดูในคลิปเลยกินจัดแบบกินต่อเนื่องมากนะ สุดยอดครับทำสำเร็จแล้วครับนวลจันทร์ อืมบัว อยู่ตรง มันกินทุกจุดอ่ะอยู่ที่ว่าจังหวะไหนมันจะเข้าแค่นั้นเอง ตกเริ่มมีน้ำปลา
น้ำใหม่ด้วย
เออน้ำใหม่ปลามันก็เหมือนว่า เริ่มจะกินอุ้ยตักเอาเยอะ
ไอ้ใบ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 
เอาเยอะ
โอ้ยที่อีกแล้วไปอีกแล้ว อุ้ยอันนี้ใหญ่จริง
เอาเยอะ
หนุนมันวิ่งกลับมาอีกแล้วว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
หลุดเหรอ
ยังย้อนย้อน
ยังยังย้อนย้อน
เฮ้ยมันเอาเยอะมันเอาเยอะมึงมึงต้องปั๊มแหละตอนนี้มึงต้องปั๊มน้องคุณมาถ่ายมาถ่ายหน่อยเดี๋ยวพี่เคลียร์สาย
ไปแล้ว
ถ่ายใกล้ๆน้ำนี่ไอ้กล้องพี่ตก เออเอ้ยมึงล้างไปทางนู้นก็ได้นะ
อืม
ถ่ายคุณต้าไว้เออนั่นแหละมือมือถ่ายเป็นตากล้อง
กลับมานี่กลับมานี่ก่อน
เออกลับมานี่พันไม่เป็นไรพันทั้งแม่มัน
กลับมานี่ กลับมานี่
เออแต่ระวังด้วยนะระวังเบรกด้วยอย่าให้มันหลุดคงได้ตัวดิตัวเนี้ย
อืม กลับมานี่
เนี่ยพูดอยู่ว่าจะจะถ่ายจะถ่ายปลาคนอื่นทำไมเดี๋ยวก็ได้ปลาตัวเองเออต้องได้ต้องได้
กลับมานี่ เออ กลับมานี่มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วหนุนดูมันวิ่งจริง
เออมันเข้าแล้วเข้าแล้ว เฮ้ยใหญ่ใหญ่เหี้ยมึงล้างมาดอกไว้ใหญ่มันเข้าบัว
มีโซก เดี๋ยวเดี๋ยว มีโซก
ใช่เหรอนึกว่านวลจันทร์ใหญ่ว่ะ
เออ สีแดงนะเว้ย
เหรอ
อ่า โอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตัวสายใหญ่ตัวเนี้ย
เดี๋ยวรอกันรอกัน ไอ้ใบกูโดนแล้ว
ไม่กล้ากูไม่กล้าจุ่มแช่เดี๋ยวแม่งโดนเนี้ยแล้วหลุด
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปลูก อย่าเข้าไปลูก อย่าพลาดนะ เข้าไปลูกใจเย็น ใจเย็นๆหนู โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆหนู สวยเออมาแล้ว
สวยสวย
สุดยอดโอ้โห
ดีโศกว่ะ โอ้ย มาแล้วครับ ยี่สกนะไซส์ ไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องลองชั่งดูนะสามเนาะมีสามแน่นอนนะครับ
น่าจะสามได้นะตัวนี้
สวยๆนะเหยื่อชิปมะเดื่อนะครับ คันนี้ ยอด
ฝากด้วยนะครับไวๆนี้
<laughs> เร็วๆนี้ครับมีวางจำหน่ายแน่นอน ฝากติดตามไว้ด้วย สิ่งที่เราตามหานะปลาหมอตะกับโอ้ยตามหาแต่เช้านะ อยากได้นะครับคือ ผมชอบนะคือมันหาตกค่อนข้างยากแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะครับไม่รู้แถวบ้านพี่พีนะยังมีอยู่ไหมแต่แถวบ้านผมเนี่ยหาตกค่อนข้างยากนะถ้าไม่ไปเขื่อนจริงๆนะครับเนี่ยนะปลาหมอนะแต่จริงๆมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะแต่เรายังเจออันนี้ยังประมาณ สามสี่ นิ้วนะครับ ถือว่าสำเร็จนะโอ้ปลาไซส์ก็ได้นะปลาที่มาตามหาก็ได้นะยอดเลยครับ ชิปกระจุยนะ รอติดตามดูเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วครับก็จะหมดเวลาจะต้องกลับบ้านแล้ว รอหาอันต่อไป แรงเฮ้ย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 กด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 ค้างไป ไป ไปอู้อยู่ใช่เลย เอาแย้วไปแล้ว เอาแย้ว
ไง
เอาแย้ว
ตัวที่สองของ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปทางนี้ว่ะ
ต้านะครับ ได้นะครับตัวน่าจะใหญ่ครับ
โดนอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ยโอ้โหถ่ายใกล้ไปไหนล่ะถ่ายไกลๆเออเห็นเห็นคันเบ็ดเนี่ย เออโห รอดมาแล้ว
แต่มีไซส์แน่นอน
มีไซส์ไซส์สองมาแน่เดี๋ยวดูดิกี่กิโล สองหรือสาม
มีไซส์แน่นอน ไม่ไม่ถูกด้วย
นอนจันแน่นอนกดๆอย่างเงี้ย
โดนทุกคันครับ
จันใช่ไหม แม่งค่อยๆดึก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 ต้องรอแม่งกดเนาะถ้าแม่งกดแล้วมันชัวร์กว่า
ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
อืมสองสองกว่าเนี่ยตัวเนี้ย
มันตลกไม้บังอ่ะ ใช่ไหม ไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยง้างไปแล้วมั้ง โอ้หลุดเลยเบ็ดเบอร์ เบ็ดเบอร์อะไรวะเนี่ย
ไม่หลุดเปล่าปลาตัวเล็กหรือเปล่า
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึง ตอนสุดท้ายแล้วนะ สำหรับวันนี้นะก็ถือเป็นอีกวันหนึ่งเลยที่ออกมาตกปลาแล้วรู้สึกว่าหมานมากๆนะครับกินดีมากๆผลงานของเราวันนี้ ของผมนะครับกินไปสามทีนะได้มาหนึ่งตัวนะครับของทีมงานผมนะครับก็กินไปสามทีเหมือนกันแล้วก็ได้มาสองตัวนะครับ ปลารวมของเราก็จะประมาณนี้นะครับถือว่ามันมากนะครับได้เยอะได้งัดกันแบบเหมือน อารมณ์ไปลงแพ ที่เขื่อนเลยนะครับถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับวันนี้บรรยากาศก็ดีนะถึงจะมีครึ้มฝนช่วงเช้าๆนะครับแต่ว่าพอเข้าช่วงบ่ายมาเนี่ยก็มีแดดให้เราได้ งัดปลากันหน่อยนะพอแดดมาเนี่ยได้งัดปลาเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วใครอยากจะสนับสนุนช่อง kanun fishing นะครับก็สั่งเหยื่อชิปกระจุยเข้ามาได้เลยนะครับสองกิโลร้อยนะครับสามารถสั่งเข้ามาได้เลยเพื่อเป็นการสนับสนุนผมแล้วก็ได้เอาเหยื่อดีๆนะครับราคาไม่แพงนะ เอาลองไปใช้ดูนะครับกับหมายแถวๆบ้านของพี่ๆนาๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้รอดูคลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า